สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูประภาไส้สวนในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้วที่เราจะได้พบกัน นั่นก็คือในเรื่องของระบบประสาทนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าระบบประสาทคืออะไร ระบบประสาทนะคะก็คือระบบของร่างกายที่ทำหน้าที่ในการรับรู้แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆนะคะทำให้สัตว์สามารถตอบสนองต่อสิ่งต่างๆรอบตัวได้นะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งเร้ามีอะไรบ้าง สิ่งเร้านะคะก็จะได้แก่สิ่งเร้าภายในร่างกายกับสิ่งเร้าภายนอกร่างกาย สิ่งเร้าภายในร่างกายก็อย่างเช่น ฮอร์โมน เอนไซม์ ความหิวนะคะ สิ่งเร้าภายนอกร่างกาย ก็อย่างเช่นพวกแสง เสียง อุณหภูมิ อาหาร น้ำ แล้วก็การสัมผัสต่างๆนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสิ่งเร้าภายในร่างกายและสิ่งเร้าภายนอกร่างกายนะคะ ก็จะทำให้ มนุษย์นะคะ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า แล้วก็แสดง ปฏิกิริยาอาการต่างๆออกมานะคะ ก่อนอื่นนะคะที่จะไปศึกษาระบบประสาทของมนุษย์ เรามาดูระบบประสาทของสัตว์กันก่อนนะคะ พวกสัตว์ชั้นต่ำนะคะ บางชนิดเช่นฟองน้ำนะคะ จะไม่มีระบบประสาท แล้วก็พวกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังบางชนิดนะคะ ก็จะเริ่มที่จะมีระบบประสาท ส่วนสัตว์ชั้นสูงขึ้นมานะคะ ก็จะมีโครงสร้างของระบบประสาทที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ครูมีตัวอย่าง 2 ตัวอย่างนะคะ เป็นระบบประสาทของไฮดรากับ พานาเรีย ระบบประสาทของไฮดรานะคะ ไฮดราจะไม่มีปมประสาท แต่ว่าจะมีพวกเส้นใยประสาทนะคะ จะเรียกว่าร่างแหประสาทนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการ รับแล้วก็ทำให้ ไฮดราสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ร่างแหประสาทของไฮดรานะคะ ก็จะเชื่อมโยงกันเป็นร่างแหกระจายอยู่รอบๆตัวเลยนะคะ ต่อมาเป็นระบบประสาทของพานาเรียนะคะ พานาเรียก็จะมีปมประสาทอยู่ที่หัวนะคะ เรียกว่าปมประสาทสมองนะคะ ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับสมองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูระบบประสาทของมนุษย์กันนะคะ ระบบประสาทของมนุษย์จะมี2ส่วนนั่นก็คือระบบประสาทส่วนกลางกับระบบประสาทรอบนอก ระบบประสาทส่วนกลางอวัยวะที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างก็จะมีสมองไขสันหลังแล้วก็เซลล์ประสาทนะคะ ส่วนระบบประสาทรอบนอกนะคะก็จะจำแนกตามลักษณะการทำงานได้เป็น2ลักษณะก็คือเป็นระบบประสาทภายใต้อำนาจจิตใจกับระบบประสาทนอกอำนาจจิตใจ เราจะมาดูกันใน